มาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ เธอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คง ต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา ที่จากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงคำลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น คนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึง ส่งใจ มา ก็เพียงไม่นาน คงไม่ว่า ให้เวลาได้ลาสักคำ ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา ที่จากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงคำลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องหน่อยนะฮะฮุกนี้โอเคไหม บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำลาคำที่มันขาดใจ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่าหัวใจเต้นไม่ค่อยเป็นจังหวะสักเท่าไหร่นะฮะ ปกติเขาบอกว่ากินกาแฟแล้วใจสั่นแต่ผมเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟสักเท่าไหร่นะฮะแต่มาเจอน้องๆแล้วใจสั่นๆนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพี่มีเพลงหลายเพลงมาให้น้องฟังนะครับก็ตั้งใจฟังพี่นะจ๊ะ อย่างเพลงนี้เนี่ยก็จะสื่อความหมายที่จะบอกว่าคุณและคุณเท่านั้น ใครชอบส่งเสียงได้นะฮะ เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายพอได้ฟังบ่ เริ่มกลัวซะแล้วว่าลายติดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมรักษาคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากไม่ไหวโอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมรักษาคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาก็วันที่คุณได้นั่งมองตา And if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมรักษาคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ครับผม ก่อนจะร้องเพลงต่อไปนะฮะพี่ขอมอบกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนก่อนแล้วกันนะขอให้ทุกคนที่นี่ส่งเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆที่มาประกวดมิสทีนปีนี้ด้วยครับผม พรุ่งนี้แล้วนะตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ถ้าไม่ตอบพี่จะลงไปถามใกล้ๆนะครับ ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นอันนี้ไม่ได้ประกวดนะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะแต่ว่าเออถ้าใครที่เรียกว่าถ้าครั้งนี้พลาดไปหรือว่าอะไรอะไรยังไงก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วเนอะมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วอย่าคิดมากนะครับผมก็พี่เป็นกำลังใจให้ครับเอาเป็นว่า เพลงนี้เป็นเพลงมอบกำลังใจให้กับน้องๆแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่เธอถามเธอว่ายังไงบอกมาที่ อยากฟังกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ฮะฮะอยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก่อนจะเต้นฮุกต่อไปน้องๆแถวหน้าช่วยเอามือปิดตาได้ไหมฮะ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอสองมือทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้เฮ้เฮ้ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งแล้วก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เตือนแล้วนะว่าให้ปิดตาไว้ บอกมา อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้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 
สวัสดีค่ะฮัน
ขอบคุณครับ
สวัสดีน้องฮันนะคะ
ครับ
คือพี่ โอ๊ย เอาเดี๋ยวเราลงไปนั่งรอข้างล่างก่อนไหมให้เขากินให้เสร็จก่อน โอเคยัง สะใจหรือยัง โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือหนึ่งสองสามเนี่ยให้หยุดไม่ได้ให้หนึ่งสองสามให้กินโอ้ยเสียงไม่มีเลยขอบคุณนะคะทุกคนที่หยุดให้พี่นะคะสวัสดีน้องฮันนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
เออถ้าเมื่อกี้ที่น้องเต้นเดี๋ยวว่าแต่น้องมิสทีนเลยนะคะผู้ใหญ่อย่างพี่ก็หัวใจจะวายเหมือนกัน
ครับผม
โอเคมาเจอกับน้องฮันนะคะเมื่อกี้อวยพรให้กับน้องๆมิสทีนไปแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศงานของเราวันนี้
ครับ ก็สวยทุกอย่างนะฮะตั้งแต่ผู้เข้าประกวดแล้วก็พิธีกรด้วยครับผม ครับเอ่อก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่ให้ผมได้มาร่วมมอบความสนุกให้กับทุกคนแบบนี้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ผมก็คิดว่าน้องๆกับผมก็ดูเหมาะกันดีนะฮะ
นั่นไง
ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามีโอกาสปีหน้าเราแบบว่าให้ผมได้มามอบความสุขให้กับน้องๆอีกอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ งั้นถามแฟนคลับมาดีกว่าปีหน้ามาอีกดีไหม ในฐานะที่ตัวท่านเองก็มาจากเวทีเดอะสตาร์ซึ่งก็เป็นการประกวดอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นการร้องเพลง
ครับผม
วันนี้น้องๆก็อยู่ในช่วงของการประกวด นะคะถามหน่อยดีกว่าว่าความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงเรามีวิธีการ control ตัวเองระงับความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ก็สำหรับผมนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยก็จะคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเวลาเราประกวดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วก็
อืม
เราแค่แข่งกับตัวเองก็พอแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาที่ที่หลายๆคนมองว่าเฮ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักคนนี้หน้าตาแบบคนนี้สวยแต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวของทุกคนเองนะฮะก็อยากให้น้องๆเนี่ยรู้ว่าน้องๆมีอะไรแล้วก็นำมันออกมาโชว์ความสามารถที่มีออกมาแล้วนั่นแหละฮะคือเสน่ห์จะทำให้คนรอบตัวเนี่ยรักน้องมากขึ้นครับผม
อือหือ โอ้โห อยากรู้มากเลยอะ แล้วเวลาพูดถึงผู้หญิงเนี่ยแล้วเวลาเจอสาวที่ชอบเนี่ยบอกกับเขาอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ผมไม่ไม่ได้บอกอย่างนี้หรอกฮะแต่ผมก็จะแค่พูดว่า เอ่อพี่คงไม่พูดว่าพี่รักนะแต่พี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด
เข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับถึงตามกันขนาดนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับกับคุ้มนางครวญยังไงเดี๋ยวปีหน้าได้ดูแน่นอนตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีนัดกันนัดครับผมจุนซาทุกวันอาทิตย์ยังไงฝากด้วยครับ
โอเคค่ะแล้วต้องขอเสียงกรี๊ดดังให้กับฮั่นเดอะสตาร์หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับผมครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งลงไปไหนอย่าเพิ่งลงไปไหนเดี๋ยวตอนนี้เราเชิญน้องๆนะคะ Miss Teen Thailand ทั้งห้าสิบคนนะคะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันกับศิลปินของเราบนเวทีเลยค่ะมาเลยเย่เย่ เหนื่อยมากนะคะนี่ขนาดฉันไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นนะฉันแค่ต้อง control แฟนคลับทั้งหมดเนี่ยฉันยังรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมาก มาเลยค่ะมาเลยค่ะน้องๆค่ะเชิญเลยนะคะถ่ายรูปกับพี่ฮั่นนะจ๊ะ แฟนคลับหลายคนอาจจะถามว่าประกวดมิสทีนตอนนี้ทันไหมคะ เออดูอายุตัวเองกันหน่อยนะคะ
โทษนะครับ โทษนะครับแถวนี้มีหมอไหมฮะ ขอออกซิเจนด่วนครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องๆเลยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะทุกคนคะว่าวันนี้เราเห็นความน่ารักสดใสของน้องๆกันแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจเชียร์น้องๆผู้เข้าประกวด Miss Teen Thailand สองพันสิบสาม by Maxim Contact Lens นะคะวันตัดสินค่ะพรุ่งนี้แล้วห้าทุ่มเชียร์กันได้ดูละครจบแล้วเปิดช่องเจ็ดสีหรือว่าจะเปิดยาวมาแต่ละครเลยก็จะดีมากๆเลยนะคะก็เชียร์น้องๆกันไปนะคะว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายและใครจะได้ครองตำแหน่ง Miss Teen Thailand แล้วก็รองของเราทั้งสี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้ของเรานะคะก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะค หากไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ ในนามของบริษัท Inspire Entertainment จำกัดนะคะก็ต้องขอขอบคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณบริษัท Maxim Inter Corporation จำกัดปรบมือให้กับ Maxim หน่อยแล้ว โอเค ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด นะคะ ที่ถ่ายทอดการประกวดให้เรานะคะ ขอบคุณโรงแรมเฟลิกซ์ค่ะ ขอบคุณโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะ ขอบคุณบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ และแน่นอนนะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆ วันนี้ของเราด้วยนะคะ ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอด้วยนะคะกับการประกวด Miss Teen Thailand สองพันสิบสาม by Maxim Contact Lens ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ซึ่งการแข่งขันนะคะจะจัดขึ้นนะคะที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถดูการถ่ายทอดสดได้นะคะ ทางช่องเจ็ดสี ห้าทุ่มตรงค่ะ โอเค bye bye นะจ๊ะน้องๆอ่ะ bye bye ให้กล้องหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณแฟนคลับห้างทุกคนด้วยนะคะ ที่มาสร้างสีสันในงานของเราคึกคักมากอ้าวกรี๊ดดังๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณน้องๆ Miss Teen Thailand และขอบคุณห้างเดอะสตาร์ขอบคุณค่ะ